ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ตอนนี้ Bang Bang Collab กับอะไรวะเนี่ย
Whether a prized peony or a resilient wildflower,
เราก็ไม่ค่อยรู้นะครับเปลี่ยน
each
collab แล้วนะครับ
charm.
ก็ เดี๋ยวเราจะมาจัดแรงค์กันสักหน่อยนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหรือกด Subscribe ไว้นะครับ ก็สำหรับ คนที่เล่นแล้วไม่เคยแพ้หรือว่าไม่เคยเล่นกับบอทก็ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าคนที่เคยแพ้บอทก็สู้ๆนะครับ คนที่ เล่นแรงแล้วเจอบอทก็ โชคดีไปนะครับ เพราะว่า ชนะบอทหรือชนะคนก็บวกดาวเพิ่มอยู่ดีนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามัน จะจัดบอทหรือจะจัดคนมาให้เรานะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เซิร์ฟนี้นะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟของเมืองไทยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศนะครับ เราก็เล่นอยู่ในต่างประเทศนะครับ สำหรับคนที่เล่นเก่งแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่ก็สู้ๆ แล้วก็มา ลองเล่นไปด้วยกันนะครับ เราก็น่าจะเป็นโลมนะครับ
My tail's been itching for a real fight.
ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกอีกหนึ่งเกมนะครับ ก็ใครอยากโหลดมาเล่นนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนนะครับ สำหรับโทรศัพท์ Android หรือ iOS นะครับ ที่ App Store รองรับในแต่ละประเทศนะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้เมืองไทยเขาก็แจกกันเยอะเลยนะ แต่ว่าเราอยู่ต่างประเทศเราก็ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็ไม่ได้แจกอะไรนะ ที่เราเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นประเทศอังกฤษนะครับ ก็จะอยู่ในโซนๆนี้แหละ มี คนเล่นนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกคนเอเชียหรือว่าคน ยุโรปบ้างนิดหน่อยนะ ผมชอบนะ เวลามีคนคอมเมนต์นะ มีคนคอมเมนต์ว่า โอ้ยเล่นกับบอท นะ ถ้า เล่นไม่ชนะบอทก็คุณก็กากแล้วนะครับ ก็คุณก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าคุณเคยแพ้บอทหรือเปล่านะ
I could beat 'em all with just my tail.
บางทีเกมที่คุณแพ้อาจจะเล่นกับบอทก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะ ชอบนะครับ พวกที่ชอบดูถูกคนนะ
Arguing is so pointless. I just let my tail do the talking.
เราเกิดมาก็อายุ อีกไม่กี่ปีนี้ก็เข้าเลข4แล้วนะครับ จะ40แล้วนะ ก็ชอบมากเลยนะ คนแบบนี้ที่ดูถูกกันนะ ดูถูกคนนี่ชอบจริงๆนะ
If you insist on fighting together, just don't get in my way. Beware of falling coconuts. <laughs> Silly humans!
ก็เพราะว่า
Breaks waves
บางทีนะครับ
can also be the gentle touch
แรงค์เราอาจจะต่ำหรือว่าอาจจะมีคนเล่นไม่เยอะนะครับ
heals others.
เราก็อาจจะเจอบอทอยู่ในทีมด้วยนะครับ คิดว่านะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
My ancestral power has a mind of its own, seeking out those in need.
นะ อ้าวแล้วทำไมเรามีนกด้วยอ่ะ
Test me, I dare you. Humans I know game. There's no backing out now.
ให้เขาเล่นกันไปนะครับ
Done playing around? My turn.
อ้าวหนีสิครับหนีสิครับพวก
You like a coconut.
Killing spree! Done playing around? You have been slain.
อ้าว ไม่เข้าแฮะ
Every battle makes me stronger.
ข้างบนไม่รู้เป็นยังไงมั่งนะครับ
An enemy has been slain.
เราไม่ค่อยเล่นตัวโรมมิ่งนะ
Like a coconut.
สงสัยฝั่งเราจะแพ้นะ ไป
My ancestral power has a mind of its own, seeking out those in need.
ปึ๊บ
Shut down! Enemy has been slain. Enemy has been slain. You destroyed a turret. Request backup. Shut down. Killing spree. Happy hands, your team destroyed a turret. Killing spree. Gold is the sea and the land. There's no backing out now.
ดูฝั่งเรานะครับ ฝั่งเราก็น่าจะบอทนะครับ บอทเล่นครับ โอ้บอทกันป้อมโคตรดีอ่ะ
If you insist on fighting together, I'll stop you all! Don't get in my way!
ครับ ตัวเมื่อกี้น่าจะบอทนะครับ บอกไว้ก่อนเลยตัวเมื่อกี้น่าจะบอทแหละ นี่น่าจะบอทนะครับ บอทนี้เข้าป้อมหมดแล้วนะ เราพาบอทมาตีกันข้างๆนะครับ นี่เป็นไงเป็นไง บอทแน่นอนนะ ก็พูดไว้ก่อนแหละ
My tail almost dried up out there. Your team destroyed a turret.
เราฆ่าได้ตัวเดียวนะแอสซิสต์11แล้วนะ อ้าวโดนฆ่านะครับโดนบอทฆ่าอ้าวเวรกรรมแล้ว โดนบอทฆ่า เฮ้ย เรียบร้อยนะครับบอทฆ่าเกือบหมดทีมนะ อาจจะบอทวิ่งเข้าใส่นะ นี่โอ้ย ปึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
An enemy has been slain. Double kill. Request backup.
Okay.
อ้าวเข้าไปแล้ว
Double kill. Is the sea and the land.
เมื่อกี้บอทแย่งไปได้นะเมื่อกี้นะ
Silly humans.
ต้องไปล้วงบอทออกมาสักหน่อยนะ อ่า เรียบร้อยบอท อุ้ยโอ้โหยังเจ็บยังเจ็บ
I'll give it a try. Your team destroyed a
ทีมูนี่ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเลยนะ จับโทรศัพท์นี้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ League of Legends กับ Mobile Legends นี่ เล่นกันคนละมือถือนะครับเล่นกันคนละโทรศัพท์นะ โทรศัพท์นี้นะครับ เคยสั่ง Temu นะครับ ขึ้นใหญ่เลยนะ
Don't get in my way. The fist that breaks waves can also be the gentle touch that heals others.
อ้าวเวรกรรมเวรกรรม เรียบร้อย อ่ะก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบกันอย่างนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับ ก็ถึงจะเล่นกับบอทนะครับ แต่เราก็บวกดาวนะครับ เออ เป็นไง ก็ตอนนี้นะครับ ดาวเรายังบวกไม่เยอะนะ ค่า2ตาย2นะครับ แอคซิส17แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อน